สาวแล้วก็ จับใส่ปากโลดค่ะทุกคน โอ้ดูคำใหญ่ <laughs> สาวไม่สุด ไปเด้อค่ะคำใหญ่ อืม สาวขนมจีบ สวัสดีค่ะทุกคนนะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Gin-Ga-L นะคะ วันนี้เจอกันอีกแล้วนะจ๊ะกับเมนูเด็ดๆนะคะ วันนี้แอลก็มีตำซั่วกุ้งสะดุ้งสะดุ้งไหมไม่รู้แต่ว่า <laughs> น่ากินมากเลยนะคะ กุ้งโตๆด้วยนะ มันสะดุ้งไปค่อนข้างสุกแล้วนะคะ สะดุ้งไปค่อนข้างสุก วันนี้ก็คือตัวโตอยู่นะ แต่ว่ามันจะไม่โตเหมือนทุกๆครั้งที่แอลเคยซื้อเนาะแอลสังเกตว่าตั้งแต่ช่วงหลังปีใหม่มานี่กุ้งจะไม่ค่อยโตเท่าไหร่นะคะ น่าจะหมดไปตั้งแต่ช่วงปีใหม่มั้ง <laughs> โอเคค่ะ เดี๋ยวเราเริ่มกันเลยเนาะดูค่ะ ทุกคนโหน่ากินมาก ดูเส้น สาวแล้วก็ จับใส่ปากโลดค่ะ ทุกคน โอ้ดูคำใหญ่ <laughs> สาวไม่สุด ไปเด้อค่ะคำใหญ่ อืม อืม อร่อย อืมกุ้งเนื้อหวานมาก รอบนี้เอาใส่หัวเข้ามาด้วย มันเสียดายอ่ะ ทุกครั้งเวลาทำแล้วก็เด็ดหัวทิ้งเนาะมันเสียดายอ่ะ รอบนี้ก็แบบ อยากดูดมันกุ้งหัวกุ้งหน่อย บางทีบางคนบอกว่าเออทำไมไม่เอาหัวไปทอดใช่ไหม คือช่วงนี้แอลไม่อยากกินของทอดนะคะ มันอยู่ในช่วงแบบว่า เลี่ยงๆของทอดหน่อยเนาะ อืม อืม สาวขนมจีบ ขนมจีนเส้นแห้งนะคะ ต้มเอง อืม ทุกคนอาจจะได้ยินเสียงประตูนิดนึงนะ คือแอลอยู่ชั้นสิบสามแล้วลมมันแรงมากอะ อืม มันดันประตูตลอดเวลาเลย ทั้งวันเลยวันนี้ อืม วันนี้ตำไม่เผ็ดมาก เกี่ยวก็พริกเกือบยี่สิบเม็ดอยู่นะ อืม อืม กุ้งหวานมากทุกคน อืม ยังไงเนี่ย <laughs> อืม โอ้ยดีใจตา อือหือ น้ำตาไหลเลยค่ะ สู้นะแต่สู้ โอ้ เช็ดก่อนนะ ดีดบันไดกระสูนะคะน้ำตาไหล มา นี่เบิ้ง กุ้งพันเส้นคำใหญ่ๆ อืม อือหือ อืม ชอบกินแบบนี้อ่ะ พันแบบนี้อร่อยดีอ่ะ <laughs> กุ้งหวานๆ กับเส้นและน้ำปลาร้านัวๆ อืม อื้อหือ อ่ะ คำสุดท้าย อืม อิ่มแล้วค่ะทุกคน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
Thank you so much.